สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาดูนะส้มน้อยนะคะ ส้มน้อย มาหาแม่นุกแต่เช้านะคะ เขาก็เคยมากินอาหารเนาะ ก็ แม่นุกก็รีบไปเอาอะไรมาเช็ดหูหยอดหูให้เขาเลยนะคะ เอาน้ำยาที่คุณหมอให้แล้วก็ยา หยอดหูมาให้มาเช็ดให้เขานะคะ ดู แมวอะไรจะง่ายขนาดนี้นะคะ ดู สวัสดีครับก่อน ไม่มีขัดขืนไม่มีอะไรเลยนะคะ เช็ดให้ดูดิคะ สวัสดีครับ เช็ดให้ก็เชยนะคะ เหมือนกับว่าสบายหูอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้เช็ดให้อย่างนี้ พอดีเสียดายมากเลยไม่ได้ซื้อสำลีก้านยาวอะค่ะ เช็ดหูข้างใน มันสามารถเช็ดให้ตัวอื่นได้ด้วยนะคะ ลืมจริงๆค่ะ เข้าไปเมื่อวานก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็มาเล่นวันนี้จะเคลียร์กรงเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ เขาก็มาเล่นด้วยกันเมื่อเช้านี้นะคะ สายๆมาเขาก็ไป อาจจะมี ที่หลบนอนของเขาอยู่นั่นแหละค่ะ วันนี้จะเคลียร์กรงเด็กๆปัดกวาดให้หมดเลย แล้วก็ ซ่อมแซมพลาสติกใสบางจุดที่ว่ามัน โอ้ไม่อยากจะพูด หมาซนค่ะ หมาซน เดี๋ยวจะซ่อมแซมนะคะ วันนี้ซักผ้าด้วยนะคะ วันนี้ตอนที่ทำคลิปเสียงอยู่นี่ผ่านไปครึ่งวันแล้วค่ะ ทำอะไรอะไรผ่านไปครึ่งวันละเที่ยงละ กำลังซักผ้าอยู่ค่ะ ตอนนี้ ผ้าปั่นอยู่ก็เลยมาทำคลิป ให้ทุกๆท่านได้ชมนะคะ ว่าส่งข่าวส้มน้อยนะคะ ส่งข่าวน้องค่ะ ว่าน้องมาล้างหูอยู่นะคะ ปกติดีค่ะ ขี้เล่นนะคะ ขี้เล่น เย็นนี้ก็ล้างอีกจ้ะเอ๋ ดูหน้าตาเขานะคะ โอ้ยถ้าเราไม่พาไปหาหมอจะเป็นยังไงเนาะ อะไรในหูคงจะถึงจุดที่ทรมานคงจะทรมานมากนะคะ เป็นบุญของส้มน้อยจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็พ่อสลิดนะคะ หยอดเห็บหมัดให้ไปแล้วนะคะ พ่อสลิด ส้มน้อยนี่จากวันแรกจนถึงวันนี้นี่แบบหนังคนละม้วนเลยนะคะ วันแรกไปยืนแอบมองเราตั้งหลายวันอยู่ข้างบ้านคุณตานะคะ โทรเรียกให้น้ำมาส่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ ทำอะไรเนี่ยค่ะ เอามาล้างๆตากแดดนะคะ ไม่กวาดในบ้านนะคะ นี่นะคะ ซื้อน้ำวันนี้12 8 ถังค่ะ 8 ถัง นี่ค่ะ คือโอ่งหนึ่งเลยได้อาทิตย์หนึ่งนะ 18 ถัง ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนด้วยนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อยากกินของเปรี้ยวเราก็มีนะคะ แต่ว่า ไม่กินแล้วค่ะ ไม่คิดอยากจะกินเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันหมดวัยก็ได้ค่ะ หมดวัยที่คิดอยากจะกินของเปรี้ยวนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็เป็นลูกแดงๆนะคะ มีดอกขึ้นมานะคะ ใกล้ละ ใกล้จะได้กินอีกแล้ว อันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ